สวัสดีครับ พบกับผมเซอร์ทีวีอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาหมุนชุดแฟชั่นออสตาใหม่นะครับ ไปดูครับว่าชุดสวยขนาดไหน นี่ครับ ชุดซูเปอร์ไอดอลนะครับผม งอ เป็นเกรดสีทองนะครับ อย่างสวยครับ ดูออร่าดิ สวยมากเลย วันนี้ผมก็เตรียมมา หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบเก้า เพชรนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น เพชรถ้วนนั่นแหละครับ ดูซิว่าเราจะได้ชุดนี้ จะหมดไปประมาณกี่เพชรนะครับผม แต่ถ้า ถ้าสะสมครบ สองเซตนะครับ มี มีชุดแล้วก็มีปืนนะครับผม มันจะได้ถุงมือ ถุงมือตัวนี้ด้วยนะครับ ถุงมือซูเปอร์ไอดอลครับผม สวยอยู่นะ ไม่รู้ว่า หนึ่งหมื่น เพชรจะพอหรือเปล่า แต่วันนี้เราเอาชุดก่อนก็แล้วกัน ถ้ามันเหลือเราค่อยไปต่อปืนนะครับ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หมุนครั้งแรกใช้ ยี่สิบ เพชรนะครับผม จาก หกสิบ เพชร เขาลด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบ เพชร จะออกเลยไหม ไปเริ่มกันเลย ต่อไปโอ้ ได้เป็นสร้อยนะครับผม รอบสองใช้ แปดสิบ เพชรนะครับผม รอบสองได้อะไรเอ่ย ต่อไป ปีกหรือเปล่า อืม ได้เป็นปืนนะครับ ต่อไปรอบที่สามนะครับผม ใช้ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ยี่สิบ แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ลุย ฮึบ ได้เป็นตั๋วนะครับ รอบต่อไปใช้ สองร้อย เพชรนะครับผม ลุย สองร้อย เพชร ได้เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รอบต่อไปใช้ สามร้อย นะครับ ไปเลยได้เป็นแว่นนะครับ ต่อไป หกร้อย เพชรนะครับ เริ่ม เริ่ม เริ่มเยอะแล้วครับ เริ่มเยอะเรื่อยๆแล้ว โอ้โห มึงล็อกปะเนี่ย <laughs> มึงล็อกปะเนี่ย ให้ตายเถอะ เราต่อไปแปดร้อยเพชรนะครับ ไป ชุดออก โอ้โห จากแปดร้อยโดดมาเป็นพันห้านะครับ พันห้าร้อยเพชร ก็กดสิครับ โอ้โห ได้เป็นปืน ให้ตายเถอะ น่าจะเหมาตู้แล้วล่ะดูสภาพ รอบต่อไป สองพันห้าร้อย เพชรนะครับ สองพันห้าร้อย เพชร กดเลย ชุดออกไหม ชุดออก เออ โอเค รอบต่อไป สามพันห้าร้อย เพชรนะครับ โอ้โห อย่างเอาอะ ปีกสวยไหม ปีกก็สวยนะครับ แล้วจะหมุนปืนดิ เดี๋ยวผมขอหมุนปืนเลยแล้วกันครับ น่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สักครู่ ถ้าเราได้ปืนเราจะได้ถุงมือ กับปีก สามพันห้าร้อย เพชร โอ้โห แค่ปีกมันเยอะใช่ไหม งั้นเราไม่เอาปีกนะครับ เราจะมาเอาปืนเลยละกัน สี่พันสองร้อย เพชรนะครับ เราหมดไปกับชุดแฟชั่นประมาณ ตีทวนๆก็ประมาณ หกพัน เพชรครับผม ประมาณ หกพัน เพชรนะครับ กับชุด ต่อไปปืน ปืนเราจะหมดประมาณเท่าไหร่ครับ เราไปลุยต่อเลยครับผม รอบแรก ยี่สิบ ปืนออกเลยไหม <laughs> อ้าว แว่นตาครับ รอบต่อไป หกสิบ เหมือนกันครับผม ได้เป็น คูปอง รอบต่อไป แปดสิบ เพชรครับ ปืน โอ้โห ตายเหอะ เงินปะเนี่ย รอบต่อไป ร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ ลุย ปืน จบจบไป ถ้าเต้นก็ได้ โอ้โห ไอ้ตายเหอะ รอบต่อไป สองร้อยยี่สิบ เพชรครับ อืม นิดเดียว ต่อไป สามร้อยยี่สิบ เพชรครับ ลุย ต้องมาแล้วล่ะปืน โอ้โห หลอกให้ดีใจป่ะเนี่ย ยิดเค ต่อไป สี่ร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ลุย ปืน ปืน โอ้ รอบต่อไป หกร้อย เพชรครับ ลุย ปืนออกลูกจะได้จบๆไป ท่าเต้นครับ ต่อไป พันสองร้อย เพชรครับ ปืนต้องมาแล้วล่ะ จะได้จบๆไป โอ้โห ไม่ออกครับผม ต่อไป สองพัน เพชรครับ อันนี้เหมาตู้ครับผม <laughs> แล้วเหลืออยู่พันเพชรนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมไปเติมอีก พันเพชรนะครับ อ่า มาแล้วครับ ผมไปเติมอีกพันเพชรนะครับผม เพื่อจะมาปืน หมุนกันเลย สองพัน เพชรครับ ลุย โอ้โห กว่าจะได้ เย็ดเคจริงๆเลย โอเค เราใช้ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าเพชรนะครับ น่าจะหมดไปประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะครับผม ตีคร่าวๆไปเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชร ไป เราไปดูปืนกันเถอะ สวยไหม อ๋อ เท่อยู่นะครับ เอาขา ท่าเต้น เราได้ท่าเต้นมาใหม่ด้วย ชุด หูฟัง โอเค เดี๋ยวอัพปืนให้มันตันเลยนะครับ ทันหรือเปล่า เดี๋ยวผมอัพปืนเสร็จจะไปเล่นให้ดูนะครับ ตาหนึ่ง ว่า เป็นยังไง ปืนเขาสวยขนาดไหน อัพจากหนึ่งไปสิบห้าใช้แผ่นม่วง ร้อย สองร้อยแปดสิบอันนะครับ เอาเป็นสายแดงห้าเลยนะครับ สามอันเลย จุดสวย ไป เดี๋ยวผมไปเล่น หนึ่งตาให้ทุกคนดูนะครับ เกิดมาก็แตกเลย เย็ดเคจริงๆ โอ้ เวลายิงได้มีสีชมพูขึ้นในตัวด้วยนะครับ เท่จัด อ๋อ มีเลเวลด้วยนี่หว่า แต่เลเวล อ๋อ ยิงเก็บเลเวลนะครับ อยู่ข้างล่างซ้ายมือครับ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะครับ อ๋อ เก็บเลเวลสามจะเป็นออสตาร์นะครับ ว่ายิงไม่โดนเลย เล่นยากพอสมควรนะครับ เอาตาย ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ก็สวยนะครับ ท่าเต้นออร่าเท่มากเลยครับ มีแสงออกมาด้วยประเด็น โอ้ดูเท่ครับ มีฉายแสงด้วย คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเซอร์ทีวีด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ part หน้าเราจะมาหมุนอะไรติดตามได้เลยครับผม ขอบคุณครับผม